แป๊บแป๊บเดียว เอ้า
รีวิว
เอ้ามัน
รีวิวแท้แท้กับปลอมนี่บ่
ใช่รีวิวแท้กับปลอมหน้านะครับวันนี้เรามาอยู่กับผมนะครับชื่ออะไรก็ไม่รู้แต่วันนี้ผมมีท่อแท้กับท่อปลอมมาให้ดูกัน คันนี้คือ ซีท่อแท้ท่อปลอมอันนี้คือ ซี บี อาร์ ห้าร้อย ซีรีส์อันนั้นเจ้าของหอนะครับ สวัสดีครับ
เออแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งขอรีวิวก่อน
อันนี้ อ่าอันนี้เป็นท่ออ่าเราก็รู้นะครับอันนี้คือท่อ
เออไม่ไม่เอ่ยนามไม่เอ่ยนาม
ท่อไทยนะเออท่อไทยจะผมจะเอ่ยว่าท่อไทยแล้วกันส่วนนี้คือ
ท่อนอกท่อนอก
อ่าอันนี้คือท่อนอกอ่าเรามาฟังเสียงกันว่ามันแตกต่างกันยังไงอ่าอันนี้คือ CB ห้าร้อย เอ็กซ์ นะครับตัวใหม่ อันนี้คือ CB ห้าร้อย F อันนี้ตัวเก่านะครับก็ยังไงเสียงก็ไม่เหมือนกันอยู่แล้วท่อเดิมเสียงก็ไม่เหมือนกันแต่ว่า อย่างน้อยเราก็มีมาจอดสองคันพร้อมๆกันอ่ะแล้วผมสตาร์ทคันนี้ให้ดูมันก็จะก้างๆหน่อยเพราะว่ากำลังทำคาร์บอนไฟเบอร์อยู่ฮะ
โอ้ยบ่ติดว่ะโอ้้ยตาย
โอ ย ขายหนา
หายหนาแห้งว่ะ
โอ้ยตายแล้ว
เป็นผมหยุดคลิปเลย
เออติดแล้วเออ นะครับเสียงมันก็จะโอ้ยแบตหมดอ่าเสียงมันก็จะนุ่มๆทุ้มๆหน่อย
ยังดียัง
อ่าเสียงจะเป็นอย่างนี้อ่า
ราคา
อ่ะเราลองเราลองเราลองมาฟังไอ้นี้เราลองมาฟังไอ้นี้
ท่อไทยท่อไทย
อ่าเรามาฟังท่อไทยนะฮะท่องานไทย นะ ล้ม อ่าลองลองลอง อ่านี่ท่องานไทย เสียงประมาณนี้อ่าท่องานไทย พอแล้วเดี๋ยวเขาจะด่าไป พอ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 
คนละเสียงเลย
ตัวละเสียงเลย โอ้มืดจังเลยมืดมืดเร็วมากเลย ไปไปกินเนื้อย่างกัน